อดีตนักข่าวท้องถิ่นโอดถูกคนร้ายขโมยถังน้ำพลาสติกขนาด สองร้อย ลิตรไว้ใส่น้ำรดน้ำพืชไร่หายไป สี่ ถังค่ะ วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร้อยตำรวจโทธนเดช ไรไทยสงฆ์ รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรปราณบุรี ได้รับแจ้งจากนายเกรียงศักดิ์ปานอุดมรัตน์อดีตผู้สื่อข่าวเคเบิลท้องถิ่น ว่าในสวนมะพร้าวและกล้วยบ้านสวนริมบึงหมู่สอง ตำบลปราณบุรี อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ถูกคนร้ายไม่ทราบจำนวนเข้ามาลักเอาถังน้ำพลาสติกขนาด สองร้อย ลิตร สำหรับใส่น้ำไว้รดพืชไร่หายไปจึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นไร่มะพร้าวและสวนกล้วย พบนายเกรียงศักดิ์เจ้าทุกข์ได้พาเจ้าหน้าที่ไปดูจุดที่วางถังน้ำไว้รอบสระจำนวนสองถัง ถูกคนร้ายมายกเอาไปโดยทิ้งร่องรอยเป็นน้ำที่คนร้ายเททิ้งไว้ก่อนจะยกถังน้ำไปจำนวนสองถัง และไร่มะพร้าวก็หายไปสองถัง และที่ผ่านมาปลานิลปลาทับทิมที่เลี้ยงไว้ในสระ รวมถึงกล้วยน้ำว้าก็ถูกคนร้ายเข้ามาขโมยไปหลายครั้งแล้วนายเกรียงศักดิ์เล่าให้ฟังว่าตนเข้ามาจะรดน้ำต้นไม้ตอนเช้า เมื่อมาถึงไร่ก็ผิดสังเกตว่าถังน้ำพลาสติกที่วางไว้ริมสระน้ำหายไปสองใบ เมื่อเดินตรวจสอบดูก็พบว่ามีถังน้ำหายไปทั้งหมดสี่ใบ จึงรู้แน่ว่าถูกคนร้ายไม่ทราบจำนวนเข้ามาขโมยไปเมื่อคืน จึงได้ไปแจ้งความให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจสอบ
น่าจะเมื่อคืนนะเพราะตอนเย็นมานะมาตัดหญ้าทำอยู่ในเนี้ยก็ยังอยู่พอเช้ามาถังหาย
อืม กี่ใบ
หายไปสี่ใบ
เป็นเป็นถังขนาดไหนอ่ะ
เป็นถังสองสองร้อยลิตรอะเป็นถังพลาสติก
อืม
ทั้งปลาทั้งของนะหายกุ้งกล้วยหายเลย
อืม
ฝากเจ้าที่กวดขันหน่อยพวกขโมยเนี่ย
อืม